ครับก็ผ่านมา เจ็ด เดือนแล้วที่ผมเริ่มทำ YouTube Channel อย่างจริงจังนะครับผม แต่มีอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะแปลกใจถ้าผมสารภาพว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจะให้ Channel นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ programming เลยนะครับ แหมพูดแล้วมันก็เศร้าขอดื่มน้ำแป๊บครับ โอเค มาทำงานต่อได้ คือถ้าทุกคนได้ไปดูวิดีโอเก่าๆของผมสมัยตอนผมสร้าง channel มาใหม่นะครับ ประมาณ สอง ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่าเป็นเป็นวิดีโอสมัยที่ผมยังอยู่ไอร์แลนด์นะครับผมคือวิดีโอลักษณะนั้นแหละที่เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจจะทำจริงๆ เป็นสไตล์ที่ผมอยากได้จริงๆ ก็คือเอ่อพยายามจะเก็บเอาภาพความทรงจำสมัยที่ผมยังทำงานอยู่ที่ต่างประเทศไว้นะครับผม เพราะว่าโดยตัวผมเองแล้วเนี่ยมันเป็นคนประหลาดอย่างหนึ่ง คือผมเป็นคนเก็บรายละเอียดในสมองในความจำไม่ได้เยอะนะ ก็คือจะพูดว่าไง เวลาไปที่ไหนอะไรมาสักอย่างเนี่ย มันซึมซับเอาความรู้สึกดีๆ มันซึมซับเอาบรรยากาศดีๆ ตอนนั้นน่ะก็จริงแต่ว่าผ่านมาปีสองปีแล้ว ผมจำรายละเอียดอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่นักเลย ผมก็เลยคิดตอนนั้นว่า เออ ไหนๆก็มาอยู่ต่างประเทศแล้ว ใช้ชีวิตเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการทุ่มเทให้กับงาน เก็บเอาความทรงจำนี้ไว้สักบ้างเถอะ อย่าให้เหมือนกับว่าเอ้ย พอกลับจากไอร์แลนด์ไปอยู่ประเทศไทยแล้วมันเหมือนกับว่าฝันไป แล้วตื่นขึ้นมาเป็นอีกโลกหนึ่งอะไรเงี้ย แต่คราวนี้เอาแล้วแล้วยังไงกลับมาเป็นเขียนโปรแกรมได้ <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยผมก็หาข้อมูลเนาะว่าเอ้ยเขาเริ่มเริ่มทำ YouTube กันยังไงอ่าก็มีคนแนะนำว่าทำไปก่อน ตอนแรกๆทำอะไรได้ทำไปก่อน เอามันเข็นมันออกไป เอาคุณภาพอะไรก็อย่าเพิ่งไปว่ากัน เอาให้มันมีสักสิบยี่สิบอันซะก่อนค่อยว่ากันเนี่ยแล้วก็เริ่มจากอะไรก็ได้ที่มันง่าย ๆ ที่มันทำได้เลย ผมก็เลยเริ่มจากสิ่งที่ผมใช้อยู่ทุกวัน ก็คือการเขียนโปรแกรม เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมพูดได้เลย พวก material อะไรทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่ผมดูมาอยู่แล้วทั้งชีวิต การใช้ thread การเขียนโปรแกรมทั้งหลายทั้งเนี่ยคือจะเห็นได้ว่าโปรแกรมวิดีโอที่ผมทำมาเนี่ย ผมแทบไม่มีสคริปต์เลย คือผมคิดอยู่ในหัวว่าผมจะพูดอะไรหนึ่งสองสามแล้วก็แล้วก็พูดเลย ถ้ามันผิดก็ลบแล้วก็พูดใหม่อีกทีแค่นั้นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มต้นจากเขียน channel ในการเขียนโปรแกรม แล้วก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ไม่สามารถออกจากไอ้ pattern นี้สักทีว่าอยากจะทำวิดีโออะไรสักอย่าง ก็ไม่ได้มีข้อมูล รู้สึกขี้เกียจที่จะหาข้อมูลมาทำก็เลยเลือกทำอะไรที่มันง่าย ๆ ที่มันอยู่ใกล้ตัวที่ผมพูดได้เลย ก็ยังเป็น programming วิดีโออยู่วันยังค่ำไม่ไม่สามารถที่จะจะออกจากจากคอนเทนต์นี้ได้นะครับ นั่นคือเป็นเหตุผลที่ทำไม channel ผมมีแต่เรื่องเกี่ยวกับ programming ส่วนคำว่า BigBird Config นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นชื่อเล่นของ Code Base ของโปรเจกต์ที่ผมทำงานอยู่ ถ้าเป็นชื่อ Official ที่คนรู้จักทั่วไปก็จะเรียกว่า DynamoDB นะครับ แต่ว่าสำหรับ Developer เองแล้ว ชื่อข้างในเราจะเรียกกันเล่นๆว่า BigBird แล้วดังนั้นใน Code Base ในคลาสต่างๆ นานาที่อยู่ในโค้ดเนี่ย ก็จะมีคำว่า BigBird อยู่มากมาย BigBird Router BigBird Message Bus BigBird Automation อะไรต่างๆ นานา แล้วมันก็จะมีคลาสอยู่คลาสหนึ่ง ซึ่งเป็นที่รวม configuration ก็จะมีคลาสคลาสหนึ่งที่เรียกว่า BigBird Config ซึ่งจะเป็นคลาสสุดยอดโคตรสูงสุดของโคตร parent ของ configuration ที่ทุก component จะต้องมา extend จากคลาสนี้ ตอนนั้นที่ผมพยายามจะหาชื่อของ Channel ผมก็พยายามจะหาชื่อที่มันเป็นชื่อที่เรียกเป็นคำจริง ๆ ที่ใช้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ ก็แต่ผมก็พบว่าชื่อต่างๆเนี่ยมันถูกใช้ไปหมดแล้ว บังเอิญบังเอิญยังไงไม่รู้ผมก็อันลองอันนี้ก็ไม่ได้ ลองอันนั้นก็ไม่ได้มีคนใช้หมดแล้ว ก็ไปลองไอ้คำคำนี้ BigBird Config ก็คือ BigBird Configuration ของ Project BigBird มันยังไม่มีใครใช้ ผมก็เลยอ่ะก็ลองไปก่อน ไม่ได้ตั้งใจจะใช้มาจนทุกวันนี้หรอก เพียงแต่ว่าก็ลองไปก่อนให้มันมีสักอัน เพิ่งเริ่มเฉยๆ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนทีหลัง ก็เป็นที่มาของคำว่า BigBird Config จนณปัจจุบันนี้ครับ คราวนี้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ลองทำวิดีโออย่างที่เองที่ตัวเองอยากทำล่ะ ลองแล้ว <laughs> ผมอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อการทำวิดีโอลักษณะในการก็ได้ เพราะมันรู้สึกว่ามันใช้แรงเยอะเหลือเกินนะครับผม ผมเคยถือ ถือเอากล้องถือเอาอุปกรณ์อะไรเนี่ย ไปที่กระบี่ไปเที่ยวกระบี่สามวันสี่วัน ทะเลสวยมากทุกอย่างสวยหมด ผมไม่ได้วิดีโออะไรกลับมาเลย มันเหนื่อยนะ มันมัน travel blogger นี่มันมันถือกล้องมันเดินมันวิ่งมันหาแสงมัน คือมันเหมือนไปทำงานมากกว่าไปเที่ยวอะ ตอนผมไปเที่ยวผมก็อยากอยู่สบายๆนอนเล่นโง่ๆนะก็ไม่อยากจะต้องคิดว่าเวลาเท่านี้ผมต้องตื่นไปเอาภาพนั้น เวลานี้ผมต้องทำ footage นี้ คือไม่ชอบการวางแผนอะไรไปเที่ยวก็ไปเที่ยวอะ ทำเล่นๆพอถ่ายอะไรเล่นๆให้มันเป็นว่าตัวเองเคยไปอยู่ตรงนี้มามันก็ได้ แต่ว่าพอพอจะทำให้มันเป็นคุณภาพระดับที่จะออกมาเป็น vlog travel vlog แล้วเนี่ยมัน เหนื่อยมากเลย ก็เลยรู้สึกแบบ ไม่สามารถ ก็เลยกลับมาทำวิดีโอ programming อยู่บ้านง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา อยู่ตลอดยัง ออกจากไอ้ programming channel นี้ไม่ได้สักที แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ concern ว่า เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแนวของ channel แล้วเนี่ย มันจะไปทำให้อัลกอริทึมของ YouTube มันรวน ก็คือ suggestion ไปคนกลุ่มหนึ่งแล้ว อพอเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนแนวแล้วไป suggestion ให้คนกลุ่มเดิมแล้วมันจะไม่ได้ผลตอบรับที่ดี มันอาจจะทำให้ มีผลกระทบต่อ channel ได้ ก็เลยเป็น เป็นสถานะปัจจุบันที่ผมก็ยังทำ programming channel ไปอยู่เรื่อยๆ จนกว่าผมจะหา จะมีวิธีหาวิธี หาคอนเทนต์อะไรที่ผมอยากจะทำจริงจัง เกี่ยวกับตัวผมเองมาสอดแทรกบ้างในบางครั้งนะครับผม ก็นี่ก็เป็นคำอธิบายว่า ทำไมจริง ๆ แล้วผมไม่ได้อยากจะทำ technical channel เลย ดังนั้นหากภายภาคหน้าใน channel ผมมีคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ programming ก็ฝากรับชมรับฟังด้วยนะครับผม